สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง น้องใบเตยแฟมิลี่ อันนี้ตอนนี้นะคะตอนนี้เขากำลังอาบน้ำให้น้องเช็ดตัวตอนเช้าให้น้องใบบัวค่ะ อยู่นิ่งๆน้องเออ เช็ดน้ำให้ให้ตัวเปียกก็ได้นายอืม อืมเขาจะได้ร่าเริงจ้ะอารมณ์ดีแต่เช้าเลยวันนี้ อยู่กับควานเขาเนาะ ดูแลกันไปเรื่อยๆแหละจ้ะตอนนี้เขาก็ร่าเริงดีอยู่ จ้ะเขาแม่ให้แม่กินอาหารดีอยู่จ้ะให้เขาเขามีน้ำนมให้ลูกเขา จ้ะน้องใบบัวเอ้ยอยู่นิ่งๆนะอาบน้ำก่อน สายสักหน่อยเดี๋ยวจะพาแม่ไปกินน้ำ ออกมาข้างนอกไหมน้องออกมาข้างนอกเด้อน้องใบบัวมาอ่ะแต่วิ่งตามกวนมาแล้วตบมือเขาวิ่งมาเลยเลยนี่อ่ะดูความน่ารักของเขาเนาะอ่าวิ่งตามกวนไปแล้วจ้ะจะไปไหนน้องจะไปไหนกลับคืนมาเออ กลับคืนมาหาแม่เออวันนี้ก็ได้มาน้องใบบัวมานี่มาหาแม่มา ใบบัว จ้ะ จะไปไหนนะจะไปไหนนะ จะไปหาควรเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อควรก็มาหาลูกเดี๋ยวพ่อควรมาหา อาบน้ำให้ตัวเปียกก็ได้นาย ไม่ต้องปั้นน้ำออกก็ได้ให้เขา เออ เอาน้ำอุ่นประคบเขา เช็ดตัว ผู้ใหญ่ใจดีเนาะแกเอาสมุนไพรมาให้ต้มเนาะ ก็เลยต้มเอาเป็นน้ำอุ่นแล้วก็ประคบอาบให้เขาเช็ดตัวไปให้เขาเรื่อยๆ ถ้าเดินไปเขาก็เดินตามไปแหละน้องใบบัวนะน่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 ะดูความน่ารักของเขาที่วิ่งตามควรเขาเออเช็ดตัวให้เปียกเขาเลยนะไม่เป็นไร หลายวันแล้วเนาะแข็งแรงดีอยู่จ้ะ ใบบัว อยู่นิ่งๆหน่อยสิ อ่ะอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเดี๋ยวดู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 ความซุกซนของเขาดูความน่ารักของเขาน้องใบบัว เออ พวกพี่เขาไม่เห็นออกมาเลยวันนี้มาดูน้องเลย ไม่ยอมเดินมาดูน้องเลยเออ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 เช็ดเลยเช็ดเลยเออ ดูดูความน่ารักของเขา ซนซนจริงๆนะใบบัวนี่ อย่าซนหนูอย่าซนอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเดี๋ยวจะได้ดูอย่างนี้แหละถ้าตัวถูกน้ำแล้ว ร่าเริงมากเลยน้องใบบัว เออเออ เด็กยี่สิบกว่าวันเนาะ ใบบัว เมื่อวานยิ่งฝนตกมาเล่นน้ำฝนไม่ได้ถ่ายรูปก็ไว้เลยเมื่อวานเออดูทำดูทำดูทำเนาะเราจะโดนไหม ไอ้บัวเออเออเออวิ่งไปหาแม่แล้วเออ เดี๋ยวพ่อควรเขาเช็ดตัวให้สักพักก็จะไปหาหญ้ามาให้แม่อีกอะไปหาสับปะรด อืมเช็ดตาหน่อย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  ใบบัว อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเออดูสิวิ่งจะวิ่งตามควรแล้ว น้องใบบัว มาถูไม้ก็ได้ไปทำเอ้าดูสิดูความ ความสนของเขาโอ้ยดูสิ ตำไม้เด้อแน่แน่แน่นุ่นพ่อมาแล้วนุ่นนุ่นไปมองดูพ่อที่พ่อ
สวยก่อนเร็วสวยสวยจ้าจ้า
อืม
จ้าสวยเลยสวัสดีจ้าสวยจิกแฮหน่อย จิกแฮหน่อ
จะบืนออกไป
ย
ใบบัว
แฮหน่อยจิกแฮหน่อยแล้วจ้าเอ
เออ
อสวัสดีจ้า
สวัสดีสวัสดีพ่อแล้วบัว
ใบบัวน่ารัก
บัวเอ้ยบัวน้องใบบัวสวัสดีพ่อนี่ถอยออกหน่อยถอยออกห่างๆเขาหน่อย
เออ สวัสดีครับ
ไปไปถอยไปพ่อจะไปหาย่าแล้วน้องใบบัวไป
สวัสดีครับ
ไปหาพี่กวนไป ใบบัวเอ้ยใบบัวเอ้ยดูสิเขาเช็ดนมเช็ดอะไรกวนเขา เช็ดนมเช็ดอะไรออกให้สะอาดแล้วลูกสาวจะได้ดูดกิน เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยดูสิ ก็จะพาวันนี้จะพาไปข้างนอกสักพักประมาณสักเที่ยงก่อนเนาะ ไปถูต้นไม้สักหน่อยพอมีแรง อ่ะ ใบบัวอยู่นิ่งๆหน่อย เออตอนสายๆถึงเอาไปปลูกให้ถูต้นไม้จะได้มีแรงแม่จะได้สบายตัวใบบัวจะไปตามพี่ควรดูที่ไหนไหนไหนเข้าไปก็วิ่งตามเข้าไป พอแล้วพอแล้วเขาจะไปหาหญ้ามาให้ แม่กินนู่นนู่นดูเขาดูความสนของเขาค่ะ ดูสิจะไปไหนนะข้อก็ไม่ดีด้วยโอ้ย อืม พอแล้วหนูพอแล้วใบบัว พี่ควรเขาจะไปหาหญ้าแล้ว ดูความน่ารักของเขาค่ะ เออใบบัวใบบัวมาทางนี้เร็ว ใบบัว มามาหาแม่ทางนี้เร็วเร็วเร็ว ดูดูทำ แข็งแรงมากน้องใบบัว มามามาหาแม่มาทางนี้มา ดูสิโอ้ดู โอ้ถ้าตัวเปียกน้ำแล้วอย่างนี้แหละค่ะเขาจะเอาเล่น โอ้ดูทำดูทำดูทำดู ใบบัวทำอะไรวะฮะ เฮ้ยน้องใบบัวเฮ้ยเฮ้ย เช็ดตัวให้ก็อย่างนี้เลยค่ะกินนมเสร็จอิ่มเขาวิ่งเล่น มามามานี่น้องใบบัวมานี่มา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 ใบบัวมาใบบัวน้อยเอ้ยมานี่มานี่มานี่ดูคนเก่งคนเก่งอุ้ยดูมาดูมาวิ่งเลยสวัสดีค่ะสิสวัสดีค่ะเป็นไหมนี่ถึงแม้จะว่าสวัสดีเป็นเฮ้ยคนเก่งดูแม่เกาหัวให้เกาหัวเกาหัวเกาหัวเนาะ ใบบัว ชอบชอบชอบ เกาหัวน้องใบบัว ใบบัวดูใบบัวคอกไม่ดีด้วยลูก เออคอกก็อ่อน <laughs> เอากลับไปหาแม่ไปลูกไป ไปแล้วจ้ะไปแล้วไปหาแม่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องน้องใบเตยเฟอร์มารี่ ยูทูบ น้องใบบัวเด้อขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะติดตามให้หน่อยค่ะ